ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Am SoRry นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase และในวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้ค่ะ
Hey!
ราชาจักรพรรดิผู้พิชิตนั่นเองค่ะ และอาวุธประจำตัวของเขานั่นก็คือ โล่แห่งศักดิ์ศรีและคทาราชาจ้า เอาละค่ะ มาชมคลิปความสนุกกันเลยอะอย่าลืมนะคะ ขอคนละ1 Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะ
อยากใช่ไหม
ฮัลโหล
โด่งคลิปครบโด่ง
นี่สกินพระราชาจักรพรรดิ
ตึง หนูใช้หมดแล้วอะหนูใช้ไปหมดแล้วอะ
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
Nope.
มา
ไม่มี
ผม
ใช้หมดแล้ว
พระราชา พระราชา
ไม่มี skin น่ะ
ตีพระราชา
ผมไม่มี skin ผมมี
ไม่เป็นไร
แล้ว
ราชาอย่างเดียว
ครับ
ไม่มี skin ไม่ว่ากันเนาะ
พี่ปกป้องหนูด้วยนะ เออก็ได้
นี
โอ้โห
่ วันนี้เราเล่น
ทำมันนะ
พระราชากัน
Nope.
กิมทำทรงอะไรปากอยไปดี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 บาบาเฮ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
Hey!
อันนี้นะบาเลยแม่มันนึงกับบุรีบุรีก็มีแต่ปูแต่ปูกับปัด
ออกโรงภาพยนตร์
The cat is on track.
เฮ้ย JXP
นี่
นะคร
ค่ะ
ออกห้
ับ
หนูเป็น FC พี่นี่แหละ
องอาหารดีกว่า
ส่วนหาต่อ
เป็น FC พี่หนูติดตามพี่ตั้งแต่พี่หก sub ค่ะ
ลองเสี่ยงไปข้างบนไหม
Nope.
เพราะแมวอยู่ข้างบนแน่เลยอะ
หนูติดตามพี่ตั้งแต่พี่หก sub ค่ะ
ไม่ควร ไม่ควรนะพี่
Nope.
เอ้ยไม่อยู่อ่ะ
พี่ดูหาหุ่นยนต์ก็ได้
มีน้ำยาเกราะ
เฮ้ยเอ้ย
โล่นะ
ค่ะ
แมวเอ้ยแมวมันอยู่ห้องอาหารแมวอยู่ห้องอาหารแมวอยู่ห้องอาหาร
จ๊ะ แมวอยู่ห้องอาหาร สงสัยแมวคงหิว
เอ้ย โอ้
นี่พี่ดู
ยเกือบ เดินตามแมว
โอ้โห
พี่
เกือบแตก
แมวมันตอนแรกมันอยู่ข้างล่างเว้ย
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นบันไดมา
ถ้าเป็นอากาศไปแล้วสินะ
ใช่เห็นมันวางกับดัก
เออแล้วก็แจ้งให้ทราบตรงนี้ถ้าสมมติ
หนูเป็นอากาศ
เฮ้ย เฮ้ยโดนอุ้ยไม่โดน
อยากขี้คิดว่าผมไม่ได้ยินหรืออะไรก็
ไม่โดนอุ้ย
ปิดปิดลำโพง
อุ้ยอุ้ย
ของอยากขี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ดูสิ
Move out.
หยอกหยอกหยอก
โดนก็ไม่โดนนะจ๊ะ
ไม่ได้ยินหรอกแค่ว่า ผมคุยในคลิปอยู่
อ้าวออกที่เดิม
ไม่ใจ
พี่ออกไหนอะ
อะไรของหนูเนี่ย พี่เอาเหรอ
มา เดี๋ยวผมลงไปช่วยมา
เอ อ
ดันจะดัน
มาพี่เดี๋ยวลงมาช่วย
ซอยบดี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 
ปาปา
เดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าทุกคน
จับตรง โอ้ย โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
มีอัพโลกับ อุ้ย ตกใจ อัพโลกับคาถาไว้ก่อน
ได้ไหม
ทุกคนพยายามให้ตัวเองอยู่ในสถานะเขาเรียกว่าสถานะแข็งแรงไว้นะเพราะว่า up skill ติดตัวเวลหนึ่ง
A wedge of cheese has been pushed through.
ถ้าทุกคนอยู่ในสถานะแข็งแรงจะนั้นชีดไว
โอ้เหรอ
สถานะแข็งแรงไอ้นั่น skill ติดตัวปะ ที่ว่ามันจะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้า skill ติดตัวเวลสองจะทำให้
ดันชีดไว
ฮัลโหล
ดันชีเร็วเอ้ย
อุ้ยแหลกว่ะ
ติดตัวเวลสองคือช่วยความเร็ว
ฮัลโหลพี่ I am
พี่ไม่ค่อยได้อัพ skill
ฮัลโหลพี่ I am sorry
ติดตัว
ติดตัวหรอก
อ๋อผมอัพแค่ขั้นเดียวแล้วผมไปอัพโลดติดตัว
ค่ะสนใจหน่อย
ใช
สน่ใจหน่อย สนใจหนูหน่อย
จะได้ดันชีดไว อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
ไม่นะเจอรี่ ที่น่าจะโดน
ล้มเลย
ไม่รู้อะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับไปกอ
ล้มเลยอ่ะล้มเลย อุ้ย
สามารถไปกอ
มัน
เนี่ย
คิวนะครับ
ก็ตาม
พี่เห็น
แล้วก็ปรับความเร็วไปที่ 0กว่าๆก็ได้นะครับ
อีฉัน อุ้ยโดนอีกแล้ว
โดนเมิน
เห็นได้ว่า
โดนเมินอ่ะ
พี่เขาโดนอะไร เอ้ยไม่โดน
ปลาแม่นมาก
โดนเลยก็ไม่ถึงสิ
อ๋อโดนเลย
ใช่โดนเลยมันก็ไม่ถึง
ต้องให้โดนแมว
อูแมนจัด
อุ้ยเฮ้ย
อูแมนจัด
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้าเล่น
เฮ้ย เฮ้ย
พี่อยากรู้ไหมว่าราชากับระเบิดพวงมันเข้ากันขนาดไหนอ่ะ
<laughs>
พี่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยวผู้ชมแอมซอรี่จะได้
มีใครได้ยินหนู
ผู้ชมแอมซอรี่นะครับจะได้รู้ว่าความมันและสนุกที่แท้จริงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
โดนไป
ใช่หน้าตาดีด้วย บอกเลย
หน้าตาอย่างนี้ไง
คนเรามันจะเก่งมันขึ้นอยู่กับหน้าตาอุ้ย้
โอ ฮิวฮิวบริ
แมว
เดี๋ยวรักษาให้
ตาหน่อยฮิวบริตาฮิวบริตา
แมวแมวนกแมวนก
เออสวยสวยสวย
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่
แมวหมอบค่ะ
สวยสวยสวย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แมวหมอบแล้ว
มาแล้วมาแล้วดัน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 
นี
ห่นูมัน
กรอบเพชรเจ็ดสี
เออ
เออมา
มันนีจะเซง อ่า
<laughs> กรอบเพชรเจ็ดสีนะจ๊ะ เจ็ดสีจริงมากมีอยู่สีเดียว
ฮัลโหล
มันนีสองเสียง เย้
เฮ้ยใครโยนมาโอ้โหทดสอบความแข็งแข็งใช่ไหม
ไม่ทดสอบความแข็งของผม
ไม่นะเราไม่อยากทดสอบตอนนี้
เห็นบอกมันนี
<laughs> โอ้ my god
รู้สึกว่าเหมือนผมแบบ
ขึ้นไปขึ้นไป
หน่วย entertain อะ
อ้าว
เหมือนผมเป็นแนวแบบ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนถูกจับมา
entertainer อืมไอ้ไม่โดนแมว
เพื่อนถูกจับเพื่อนถูกจับ
บ้าบอ ต้องไปช่วยต้องไปช่วย
ทำไม มันไปเอาผูก มันไปผูกไก่ยังอะ
อ่ะมันจะไปผูกตรงนี้ไง
หลุดจีจ้าอย่างนั้น
ซึ่งบริตาน่าจะหลุดก่อน
A mouse has been tied to a rock.
อืม ไม่หลุดอืมแลกเลือดไปครับผมราชานักแลกเลือดมาแล้วนี่
แลกเลือด เกต
ใส่ไม่เกรงกลัวมาด้วยนี่
เธอเป็น แดกคูล่าป่ะเนี่ย แดกคูล่าป่ะเนี่ยแลกเลือดกัน
เออ อะไรคือ
ฮัลโหล
ไม่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ความปริงนะจ๊ะ
ลงผมไปก่อนอะ วิ่งแล้ว อืมอืม
ฮัลโหล
นี่ผมก็เข้าใจว่า
นี่
คุณแบบเอ้ยอ
A mouse has been caught.
ยาก entertain เพื่อนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็อัดคลิปกันอยู่ไง
ชึบ ชึบฮึบไปขึ้นขึ้น
เราไม่ได้เปิดเพลงนี้น้องมาพูดน้อง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เสียงเหมือนเรา
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห ก็ ไปนั่งไกลไปไหมฮะบอท
ทะเลาะกับเราพี่เขานึกว่าทะเลาะกับตัวเองอ่ะคิด ดูดิ
A mouse has been rescued.
ขอโทษ
เพื่อนบาดเจ็บ
เอา
เราจะดันช้าใช่ไหม
เราจะกลับไปที่ความดันเท่าเดิมพี่
เท่าเดิม
แต่ว่าถ้าสมมติ
ไม่ช้าเนาะ
เท่าเดิมก็คือเหมือนค่าเริ่มต้นอะพี่แต่ว่าถ้าทุกคนอยู่ ในสถานะ
A wedge of cheese has been pushed through.
แข็งแรงมันจะ ชี้เร็วขึ้น
อุ้ยแต่ว่าโอ้วิ่งไวมาก จูดจ๊าดมากเลยดูดิ
จูดนี่เลย
เออจูดเลยอะ
แมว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 เอาดิเอาดิ นี่อยากจะ
มา
แต่
บอกว่า
ดีมา
ทำไมพี่ขึ้นไป
ถนัดจูดหรอกพี่นี่ที่สุดแล้วมาเลย
ดี โอ้ เออนี่เรามีเกราะ
มาเลยแมวโง่
A mouse has been caught.
เพชร 7 สีกลัวอะไร
มาเลยแมวโง่ไม่ได้หรอกไอ้เดียว
<laughs> กลัวอะไร ยิงโดนใครวะเนี่ย ไปเปิดลง เปิด
โดนแมว
ฉายหนังดีกว่าฉายหนัง ฉายหนังทัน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 
โอ่ง โอ่งไอ้แมวโง่แน่จริงก็ตี
ยาน้องขออยู่
ให้ได้ดิ
A mouse has been tied to a rocket.
โอ่ง
แหลกอะ
เอาไอ้แมวโง่แน่จริงก็
A mouse
นี่
แหลกอะ
has been rescued.
แน่จริงก็เอาให้ได้นะครับ
ไม่วางกับดักอะ
โอ้ย
อะไรเหรออะไรเหรอแมวก็ไม่ตายอะนะ
มีความปิง
ก็ไม่ตายอะก็ไม่อยากจะโม้อะ
ไฟฟ้าโดน
อืมก็ไม่ตายอะนะผมโอ้
โหหางดุกดิกดุกดิกเลยอะ
โอ้ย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 เล็ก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 
ดันทีเดียวหางดุกดิกดุกดิกเลย
นิ่ง อ๋อ
<laughs> ชูสองนิ้วโชว์ด้วย
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเดี๋ยวขึ้นไปช่วย พี่ผม ล่อเพื่อนพี่ที่หน้าตาเหมือนแมวขึ้นมาให้
There's a crack in the wall.
เอ้ยนี
ด้วย
เออ่
เอ้ยมาเกาะเพชร 7สีนี่
เอ้ย
อร่อย
เอาเดี๋ยวมันไม่ได้เกิดตรงนี้พี่มันไปเกิดที่นี้
อ้าว ไอ้ปะปะ
เย้ นี่ไม่ได้ละไปตายเอาเดี๋ยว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  ทำไมคุณแบบ skill อย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะ
มาเลี้ยวมาเลี้ยวโอ้ยแมวก็มา
มัน รู้สึกเหมือนเห็นเจกันดำนี่ไงเจกันดำ
คน
ด้วย
สู้ๆแหลกเว้ยแหลกเว้ย แหลกชิงชิง
บางครั้ง แหลกเนี่ย
แหลกชิงชิงเลยโอ้ยกล่องชก
เฮีย แตกไปหนู แตกไปหนุ่ม
นี่กล่องเพชร7 สีเออ
เนี่ย เออ
ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ
เออจัดไปจัดไปเออราชาสุดแล้ว
โดนระเบิดแค่นี้แบบบอกเลย
สิวสิวครับสิวสิว
แกร่งมาก
เกิดอะไรขึ้นครับผม
เกาะนี่ทำโลหะ เหล็ก3ชั้น
โลหะเหล็กสามชั้นสรุปเอาโลหะหรือเอาเหล็ก
<laughs> ออกมาจากไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโบนิต้า อันนี้
ไอ เอาวะ
เอออะไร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 โบนิต้าเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
โอ้ยเกือบโดน
A mouse has been caught.
เฮ้ย
ไม่ผ่านตม
อย่างชอบ ไม่ผ่าน QC ไม่ผ่านตมไม่ผ่านเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเกงแมวเกงแมวต่อยเกงแมว
เออ แกง
จนกว่าจะหมดเวลา
กะหรี่ปั๊บ
Been caught.
แกไงก็ในราชา
แกงกะหรี่ปั๊บ
เฮ้ยไม่นะเราต้องรีบไปช่วยเขา
A mouse has been
อึส
ราชานักแลกเลือด
tied to a rock.
อึส
มาแล้วครับผม
โอ้ ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะเกาะเราหนา
มาแล้ว มาแล้ว
เกาะเพชรเจ็ดสี
ราชานักแลกเลือด
มาเกาะเพชรเจ็ดสีนี่
มานีบุญเสียง นี่ ชอบ skin เนี้ยอยากได้อะแต่ว่าไม่มีตังค์บ้านจน
เออสวยนะ ชอบอยู่นะสวยสวย
จนเมินไม่มีตังค์อ่ะแมวล่องหน
แมวล่องหน
แมวล่องหนแมวล่องหน
แมวล่องหนไม่สนครับ
กลัวอะไรกลัวอะไร เรามีเกาะสักอย่าง
เออมีโกะเสียงเดี๋ยว
เกาะผู้ชายกิน
เออมาตาย
แมวไม่ ไม่ จะทำอย่างนั้นไม่ ได้
A mouse has been tied to a rock.
จะทำอย่างนั้นไม่ได้
A mouse
เออ
ขอบคุณครับ
has been rescued.
เออ
มี วีรสตรีมาช่วยผมด้วยนี่
แมวแมวอยู่ไหน โอ้โห
เออนี่
เกาะเพชร เห็นไหมอัญมณี
อะไรเอามาเลยเอามาเลย
โดนเมิน
ไปขุดจากเหมือง
บริจาค
ไม่ระเบิดอะ
ถ้ำลิเจียเลยเนี่ย
เออ เออเออลายมนต์ เสียคาถามะลึกกึกกึ๋ยโอมะลึกกึกกึ๋ย
อยู่ไหน
อยู่
ขึ้นมา
ใครอยากเห็นพวกเราแกล้ง
นี่ โอ้โหเต็มเต็ม
ครับ
<laughs> อ้ายไม่ไม่
คนดูคอมเมนต์
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่
มานะครับ คอมเมนต์มานะครับใครอยากเห็นเจ้าของคลิปโดนแกล้งนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้
โอ้ย
ไม่
นี่เอาไหม
เอา
เอาไหม
เอาหมดเลยเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาของพี่เขา
<laughs> มีการแย่งของกันนะครับ <laughs> โอ้ยแมวอยู่ไหนโน
อยู่ข้างล่าง
หาแมวเมียวเมียวก่อน
ยังไม่มียังไม่ขึ้น
ไม่เจอ ไม่เจอรหัสสัก
ยังไม่ขึ้น ใจเย็นๆดิ
เหลือ40 วิ
รหัสมันต้องค่อยๆเปิดเว้ย เฮ้ยไปไปไปเข้าประตูกันให้แล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน เออ
เป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง I Am SoRry ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ